ค่ะ สวัสดีค่ะ
อะไรอ่ะ
เห็นโซถ่ายรูปครมใหม่ไหมคะพรุ่งนี้
ต้องก็ถ่ายดิเขาเขาถ่ายก็ถ่ายก็เนี่ย
แต่ว่าน่าจะปลอดโปร่งมากขึ้นไม่มีเสียงรบกวน
อืม ว่าไงมีอะไรมา
เห็นสส
ท่านรองครับสส
เอ่อที่ฉะเชิงเทรา
ที่มีข่าวว่าไป
เป็นเรื่องส่วนตัวเขานะเรื่องส่วนตัวเขา เป็นไม่ไร
แล้วอย่างนี้เราต้อง
ก็ไปบ้าไปตามกฎหมาย
แล้วอย่างนี้เราต้องตักเตือนอะไรไหมครับเพราะว่าภาพมัน
ว่าไปตามกฎหมายเขาผิดหรือกฎหมาย
ก็ไม่ปกป้องตามตาม
ก็ ไม่มีไม่มีปกป้อง
เห็นเห็นบอกว่าจะมีถูกเรียกสอบเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรม
อะไรนะ
เห็นบอกว่าจะโดนเรียกสอบเกี่ยวกับเรื่องของจริยธรรมด้วย
ก็ ก็ไม่รู้เป็นเรื่องของสภา
ทางพรรคต้องตักเตือนไหมครับกับพฤติกรรมของสสแบบนี้ครับ
ก็เป็นเรื่องของผมที่จะต้องดูแลนะ
ถ้าเราคิดว่าเรื่องแบบนี้มันจะส่งผลเสียต่อพรรคไหมครับภาพลักษณ์ของพรรค
ก็เป็นเรื่องของส่วนตัวนะ ผมก็ห้ามเขาไม่ได้
ได้ได้คุยกับเขายังคะท่านรองค่ะ
แต่แนวแนวนะ
ได้คุย
คุยแล้วคุยแล้ว
แล้วแล้วเขาว่ายังไงบ้างเหตุผลที่เขามา
คุยแล้วครับ ครับครับโอเคคุยแล้วครับ
ค่ะ
ได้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 ถามเหตุผลที่เขา
ไม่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 มีปัญหาอะไร
ได้ไม่มีปัญหาแล้วเขาไปชกทำไมคะอย่างไปทำร้ายทำไม
นะ ก็เป็นเรื่องส่วนตัวเขาผมก็จะไปรู้เขาไงเขาก็
ส่วน ส่วนตัวนี่คือประเด็นอะไรที่ทำให้เกิดเกิดที่ต้องมีการ
ก็ก็ต้องไปถามฝ่ายตรงข้ามด้วย
แต่ที่เขารายงานท่านคือเรื่องอะไรคะ
เอ๊ะทำไมเขาผมจะต้องบอกคุณนะ
ท่านรอง
ไม่ต้องบอกอะไม่ต้องบอก
ท่านรองคะเอ่อไทยเรามีจุดยืนในเรื่องของการใช้ความรุนแรงของในพม่ายังไงบ้าง
เพราะเราไม่ไม่ไม่ไปแทรกแซงกิจการภายในของของกันและกันเนี่ยนะเพราะว่าเป็นเรื่องของเป็น นโยบายของอาเซียนอยู่แล้วเราทำตามอาเซียน
มันมีเสียงวิจารณ์กรณีที่เราส่งตัวแทนไป เอ่อที่พม่าครับ
อันนี้เป็นประเทศเพื่อนบ้านนะมันไม่เกี่ยว
มันจะกระทบกับไทย
ไม่เกี่ยวไม่เกี่ยวก็เป็นเรื่องของอาเซียนนะ
แต่แต่
เราจะไม่เราไม่ไม่ไปล่วงเกินไปล่วงเกี่ยวกับกิจการภายในซึ่งกันและกันอยู่แล้วนะ เขาก็ไม่ยุ่งกับเราเราก็ไม่ยุ่งกับเขา
แต่ส่วนความรุนแรงในส่วนตัวของท่านรองเองมองว่ายังไงคะว่าควร
ผมไม่ผมไม่มองอ่ะผมไม่มอง
ท่านรองคะเรื่องสลายที่ชุมนุมเมื่อเมื่อวานเนี่ยค่ะ
ทำไม
ของโลกค่ะ
ก็สลายไปแล้วอ่ะ ก็สลายไปแล้ว
แล้วเราจะป้องกันไม่ให้มีการกลับมา
เห็นว่าพรุ่งนี้จะกลับมา
เอ่อ เอ่อ